การมัดผ้าบนปากหม้อจะมีสองแบบนะคะ แบบนี้จะเป็นแบบที่สองผ้าโทเรแบบหนานะคะหนึ่งเมตรจะตัดได้สี่ชิ้น เราจะวางไปบน ปากหม้อแบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปชุบน้ำก่อนนะจ๊ะ ชชุบน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บิดให้หมาด แล้วเราก็วางคลุมได้เลยนะคะ จัดสองด้านให้มันเข้ากันนะคะ จัดสองด้านให้มันเข้ากัน แล้วป้าดวงก็จะใช้หนังยางเส้นใหญ่นะคะ รัดลงไปเลยค่ะทุกคน รัดลงไปเลยนะคะ สักสี่ห้าเส้นนะคะ สักสี่ห้าเส้น เรียบร้อย เช็คความตึงได้เลยนะคะ นี่แบบนี้ถือว่าสุดยอดนะคะ หลังจากนั้นเราก็เก็บชายของเขานะคะ เราจะใช้กรรไกรเล็มด้านข้างก็ได้นะคะ ตัดออกนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำมารัดรอบตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบนเราจะกรีดประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ความยาวประมาณหนึ่งนิ้วไว้สำหรับเติมน้ำนะคะ เวลาเริ่มทำถ้าทำไม่เยอะนะคะ เติมน้ำประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของหม้อนะคะ โอเคไหมนี่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการมัดปากหม้อทำข้าวเกรียบปากหม้อจากหม้อลาว โอเค